Uh, yeah. Oh, <laughs> yes, sir. Oh, shit. Ah, I thought I caught it. Yeah. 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 Chupapi muñeño. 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 Muñeño.
Suddenly you're asking for my time. Could you tell me what you got done? You could say you miss all that we had, but I don't.
แซวสาวกันไปแซวสาวกัน
งานป่างามบ่ว่า
<laughs> งามอยู่ <laughs> ก็กูคือมักป่าแต่ว่า
อ่า
วุดดี้
ฮะอยากเข้าวัดต้องทำบุญ อยากได้ใจคุณต้องทำไงเนี่ย โอ้ วัดนี่มาขาวแต่ว่า ว่าน่ะ
หมายถึงอย่างปลา
หมายถึงวัด
อ๋อ
วัดขาวขาวมา ขอจากดอกเธอ เธอให้กันที่เฮ็ดมันให้ดี
มึงจะพูดแบบนั้นได้ไง
ดอกไม้
ดูกู ดูปากกู ด้วย
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้มีคนส่งของขวัญมาให้ ห่วย
มึงทำนะ ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต ไอ้น็อต มึงทำอะไรอ่ะมึงไลฟ์สดไงเก็บโทรศัพท์ก่อน ไอ้น็อต ไอ้น็อต
เอาเหี้ยดำ
พวกมึงเคยเจอแบบนี้ป่ะ เวลาที่แบบเวลาเขามีเรื่องกันอ่ะ มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งอ่ะที่ทำแบบเนี้ย มึงเป็นอะไร เนี่ย มึงทำอย่างเงี้ยทำไม ฮะ มึงกลัวบิลค่าไฟบ้านมึงหายเหรอ ฮะ หรือยังไง มันมีอะไร มันมีปลาหวานแบบกูเหรอ มึงพกปลาหวานมากินเหรอ ฮะ เอาเลย ฮะ เนี่ย เฮ้ย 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 เป็นอะไรเนี่ย มึงจะล้วงทำไม มีอะไรก็เอาออกมาโชว์กันเลย ยึกยัก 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 ทำไมพกโค้กมา ฮะ จะเอาโค้กไปตีเขา อย่าให้กูเห็นนะ กูโดดถีบตัวล้วงกระเป๋าก่อนเลยนะ รู้เปล่า กูรู้มึงไม่มีกับตัวในกระเป๋ามึงอะ ยึกยัก ยึกยัก กลัวบิลค่าไฟหาย กลัวบิลค่าประปาหาย
Oh, <laughs> I'm sorry, dude. I'm sorry. I'm sorry. Let me get it back.
หาทางเข้าอยู่
กูว่าเข้าป่ามา
เข้ามานี่แหละ ต้องมาใส่
ไอ้เหี้ยก็ลุยว่ะ โคตรเหี้ยเลย สุดจริงว่ะ สุดจริงว่ะ กูยอมเลยใช่ไหม
เฮ้ยรถกระโดด รถกระโดด
แทงแตก
พวกนายเคยสงสัยกันไหมทำไมเราไม่อยู่กับพวกมดดำวะ
เป็นมดแดงมึงจะไปอยู่กับมดดำทำพ่อมึงเหรอ
ทำไมต้องแบ่งสีทำไมต้องแบ่งฝ่าย ในเมื่อเราก็เป็นมดเหมือนกัน
โอ้ยกูขี้เกียจเถียงกับมึงเลยห่ามึงเงียบแล้วเดินไปเลยได้ไหม
เดินไปอยู่แล้วแหละแม่มึงไม่ต้องไล่หรอก อยากรู้เฉยๆเว้ย
ไอ้สัตว์ลืมต่อยกัน
มาสิมาเดี๋ยวรู้เลย
ไม่สัตว์กูยังงัดที่หน้าแหก
กลัวที่ไหนเลยควาย
ไม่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 
Chupapi muñeño.
What the fuck, homie?
Chupapi muñeño.
Fuck out
Chupapi muñeño. Chupapi muñeño. Muñeño.
What the fuck are you talking about, homie? What's good?
Chupapi.
What's good with you, bro?
Chupapi muñeño.
What the fuck you talking about? What's that?
Chupapi Muñeño.
What the fuck is that?
Muñeño.
I don't give a fuck. Who the fuck is that? What's up, bro?
Muñeño, muñeño.
Muñeño?
Muñeño.
Uh, I like Muñeño.
Oh, muñeño. Muñeño, muñeño, muñeño.
For me, I got the best like.